สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่ 1 ของทีม Elite SSC ครับ ช่วงนี้นะครับผมเห็นสมาชิกใหม่สมัครเข้ามาร่วมธุรกิจ Join Coin เป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ยังไม่รู้วิธีการใช้ รหัสผ่านนะครับในการล็อกอินเข้าในเว็บ coin.co.th นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้นะครับจะมาช่วยเพื่อนๆนะครับรีวิวว่า ในรหัสสมาชิกของเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เรามาลงสนามจริงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้ามาที่ www.coin.co.th นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้ามาตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่รหัสสมาชิกของเพื่อนๆนะครับ อย่างรหัสสมาชิกของผมนะครับก็คือ B006028 นะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ ล็อกอินเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นผังองค์กรของผมนะครับ จากการทำธุรกิจ Join Coin นะครับ เป็นระยะเวลา 2 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับ ผมก็ได้สร้างองค์กรไปเรียบร้อยนะครับ มากกว่า 1,100 กว่ารหัสทั่วประเทศนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ก็มี มาถามผมนะครับ ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราไปดูผังองค์กรใต้ๆลงอีกข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงคนที่อยู่ข้างล่างนะครับ สมมติว่าผมไปคลิกตรงชื่อคุณชนะชัยแตงจุดนะครับ ผมคลิกลงไปนะครับ มันก็จะเลื่อนไปล่างๆไปเรื่อยๆนะครับ สมมติผมคลิกคุณสมชายแสงแก้วนะครับ ลองคลิกดู นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ กลับมาอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ ก็คลิกตรงที่ผังองค์กรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีข้อแตกต่างนะครับ ในการเป็นระดับ นักธุรกิจระดับ Gold กับ นักธุรกิจแค่เป็น Member นะครับ อย่างผมนะครับ เป็นธุรกิจระดับ Gold นะครับ คะแนนคนข้างล่างนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ จะดักคะแนนทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมเอาเมาส์ไปจ่อ รหัสของผมรหัสที่ 3 นะครับ รวมคะแนนซ้าย 95,752 คะแนนนะครับ และด้านขวามือ 1,489 คะแนนนะครับ มันจะแดกคะแนนทั้งหมดเลยนะครับ ใต้องค์กรของเพื่อนๆนะครับ ส่วนคุณธรรมรงค์นะครับ พี่รักพิสารชัยนะครับเขายังมองไม่เห็นโอกาสนะครับเขาสมัครมา เพียงแค่ member นะครับจากที่เขาสมัครมาประมาณ1ปีครึ่งนะครับเขาไม่มีคะแนนหนักเลยสักคะแนนเดียวนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาสมัครมาเป็นเพียงแค่ member นะครับวิธีการที่จะทำให้คะแนนดักนะครับเพื่อนๆจะเป็นจะต้องนะครับ ปิดโกนะครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับให้ครบ 3,825 คะแนนนะครับ ถ้าผมเป็นธรรมรงค์คุณธรรมรงค์ตรงนี้นะครับผมจะปิดโกทันทีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆดูองค์กรใต้ของคุณธรรมรงค์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมปิดโกงนี้นะครับผมจะมีรายได้มากกว่า 20,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่อยากให้คนที่ กำลังดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับพลาดและเสียโอกาสในการสร้างรายได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ปิดเป็นโกก่อนเลยดีกว่านะครับแทนที่จะเป็น member แล้วก็เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนะครับซื้อกินซื้อใช้นะครับแต่ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจเหมือนกับผม และคนอื่นๆที่มองเห็นโอกาสนะครับ โอเค ถัดไปนะครับเราก็มาดูตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ครับเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นชื่อผมนะครับแล้วก็มีที่อยู่นะครับ ชื่อผู้แนะนำสกุล upline นะครับแล้วส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็น ค่าคอมมิชชั่นนะครับแผนโบนัส balance team ครับที่บริษัท Join Coin จ่ายให้ไปขั้นต่ำวันรายวันนะครับ วันละ 1,000 บาทสูงสุดวันละ 15,000 บาทนะครับ ส่วน ค่าคอมปีปัจจุบันนะครับก็คือเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะครับผมรับมาเรียบร้อยครับ 11,000 บาทนะครับผมขอย้ำนะครับนี่เพียงแค่1รหัสของผมนะครับผมยังมีอีกทั้งหมด14รหัสที่ผมยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับธุรกิจนี้นะครับเราสามารถสร้างรายได้ ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่มาใหม่นะครับของ ปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือผลงานโปรโมชั่นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเช็คโปรโมชั่นนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ทำโปรโมชั่นที่บริษัท Join Coin เขาวางไว้เนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ส่วนเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ผ่านมานี่นะครับ ผมติดโปรโมชั่นไปเที่ยวประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับผมแนะนำมานะครับซ้าย7ขวา7นะครับไม่ยากนะครับปิดอย่างน้อยคนละ1 GD นะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสไปเที่ยวท่องเที่ยวประเทศจีนนะครับกินหรูอยู่สบายนะครับกับดร.สมชายหัชรีลหานะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าอาหารนะครับทุกอย่างมีจ่ายหมดครบเสร็จสรรพเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของบริษัท Join Coin ที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตรงข้อมูลสั่งซื้อตรงนี้ครับก็จะเป็น สถิตินะครับว่าเพื่อนๆมีการ บริโภคสินค้านะครับใน รหัสของเพื่อนๆเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คดูตรงนี้ได้นะครับ แล้ว ถ้าคลิกเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลขที่บิลนะครับสำหรับคนที่ต้องการเบิกสินค้านะครับอย่างเช่นนะครับ W00576S0 5 ตัวนะครับแล้วก็2ตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถไปเบิกสินค้าได้นะครับตามเลขที่บิลที่มีไว้นะครับ คลิกถัดไป อันนี้ก็จะเป็นจัดส่งสินค้านะครับตรงนี้รหัสนี้ผมไม่มีให้บริษัท Join Coin เป็นการจัดส่งสินค้ามันก็เลยไม่มองไม่เห็นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลสถิตินะครับของผังองค์กรนะครับ เดี๋ยวเรามาคลิกกันเลยดีกว่านะครับดาราใต้สายงานนะครับ นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆบวกตรงนี้มาทั้งหมดนะครับของผมก็จะมี 1,100 กว่ารหัสทั่วประเทศนะครับจากการทำธุรกิจ Join Coin เป็นระยะเวลา 2 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับก็อีกในภายในอนาคตอีกไม่เกิน 5 ปีนะครับผมก็คาดหวังว่าจะเกษียณในธุรกิจนี้ได้นะครับก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยผมจะมีกี่รหัสนะครับ โอเคถัดไปนะครับก็คลิกตรงคะแนนซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ระบบตรงนี้นะครับผมก็สามารถเก็บสถิติทั้งหมดได้เลยครับว่าผมเริ่มทำธุรกิจ Join Coin ตั้งแต่ปีไหนนะครับผมเริ่มทำตั้งแต่ปี 2555 นะครับเราก็ดูเลยครับตั้งแต่วันที่ 3 เดือนตุลาคมปี 2555 เนี่ย ผมได้มียอดสั่งซื้อสินค้าอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วเราก็เช็คได้ด้วยนะครับว่า ใครเป็นคนที่สั่งซื้อสินค้ามาบริโภคนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองคลิกไปปี 2558 ดูนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการบริโภคสินค้าเมื่อวานนี้นะครับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็จะมี ใต้สมาชิกของผมนะครับมาซื้อกินซื้อใช้นะครับผมก็ได้คะแนนรับมาด้วยนะครับ ลึก 100% ลึกทุกชั้นนะครับไม่มีการแบ่งชั้นลูกชั้นหลานชั้นหลวนชั้นเหลนนะครับ ส่วนโบนัส DV ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจมันนะครับ เรามาดูตรง โบนัส RV Sponsor กันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็คือโบนัส RV นี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไปแนะนำนายกนะครับ นายกนี่นะครับ ใส่เป็นชื่อผู้แนะนำเป็นเพื่อนๆนะครับ สมมติว่าเป็นชื่อผู้แนะนำเป็นสุกรีนะครับ และเพื่อนๆ และนายกนี้นะครับ ไปซื้อสินค้ามานะครับ ที่ให้เงินคืนนะครับ เขาซื้อใส่รหัสตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เงินคืนมานะครับ ตามสินค้านั้นๆครับอย่างตรงนี้เนี่ยที่มันเป็น 300 บาทตรงนี้เนี่ยมันเป็นสินค้าของหลับ Collagen Plus นั่นเองนะครับ ที่ทำให้หน้าใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เป็นชื่อผู้แนะนำนะครับ จะได้เงินคืนก้อนนี้กลับมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนโบนัส balance team นะครับ ก็สามารถเช็คสถิติได้เช่นกันนะครับ ตั้งแต่ปีที่เริ่มทำตั้งแต่วันแรกเลยครับ จนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ปี 2555 นะครับ ผมเริ่มทำตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ผมรับรายได้เพียงแค่ 4,000 บาทนะครับ จงจำไว้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราเริ่มจากรายรับรายได้แบบน้อยๆนะครับ และมันจะค่อยๆทวีคูณเข้าไปแบบเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ปี 2556 นะครับ ผมรับรายได้มา 119,000 บาท ปี 2557 นะครับ ผลงานของผมก็ไม่แย่นะครับ ดูอาจจะน้อยกว่าปี 2556 นะครับ แต่จำไว้นะครับ ผมสมัครมา 15 รหัสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นตัวบ่งวัดนะครับ ว่าผมทำผลงานย่ำแย่กว่าปี 2556 นะ เพราะว่าปี 2557 นะครับ ผมทำหลายสายงานนะครับ ผมก็มีรายได้มากกว่าปี 2556 อย่างแน่นอนครับ แล้วรายได้ตรงนี้นะครับ เป็นรายได้ของปีปัจจุบันนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ เพียงค่ารหัสเดียวนะครับ ผมรับรายได้ไปทั้งหมด 11,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2557 นะครับ เดือนมกราคมนะครับ ผมรับไปรายได้เพียงแค่ 3,000 บาท ตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ารายได้ของผมนะครับ เพิ่มมา 4 เท่าจากปีที่แล้วของเดือนมกราคมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบนัส balance team นะครับ จุดสำคัญที่สุดนะครับก็คือสามารถเช็คได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยทำผลงานไปถึงไหนแล้วครับ แล้วว่าเราจะมองว่าเอ้ยเราเนี่ยใกล้จะขึ้นตำแหน่ง manager หรือยังนะครับก็คือตำแหน่ง manager นะครับก็คือเพื่อนๆจะต้องมีองค์กรซ้าย 600 ขวา 600 นะครับ ปัจจุบันนะครับผมมีองค์กรทั้งหมดแล้วนะครับ ซ้าย 285 หน่วย ขวา 296 หน่วย ก็อีกประมาณ 51% นะครับ ก็อีกไม่ใกล้และไม่ไกลนะครับ ผมก็ คาดหวังว่า ไม่เกิน วันที่ 31 เดือนธันวาคม ปี 2558 ผมจะขึ้นตำแหน่ง Manager ให้ได้ครับ โอเค ถัดไปก็จะเป็นแผนโบนัส Twin Network นะครับ คลิกกันเลย ส่วนแผนโบนัส Twin Network นี้นะครับ ก็จะเป็นแผนรายเดือนนั่นเองนะครับ บริษัท Join Coin นะครับ ก็จะโอนเงินมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกๆวันที่ 8 ของเดือนนั้นๆนะครับ แผนโบนัส Twin Network เนี่ยรับ รายได้ยังไงนะครับ เขาจ่ายยังไงนะครับ ก็คิดง่ายๆนะครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ทุกๆรหัสของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีรายได้ครบที่ 3,000 บาทนะครับ บริษัทจะหักเงิน 1,000 บาทที่ 3 นะครับ หักไป 700 บาทนะครับ และเขาจะโอนเงินให้เพื่อนๆประมาณ 250 กว่าบาทนะครับแล้ว 700 บาทเนี่ยมันหักไปทำอะไรล่ะ เพื่อนๆไปสามารถไปเบิกจงเหิงแผน Twin ได้ที่สาขาไหนก็ได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมลายเซ็นนะครับ ไปเบิกกับที่สาขานั้นๆนะครับ แล้วเขาก็จะหัก 2% ของ 425 คะแนนของยงเหิงเนี่ย มาให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับ ก็แปลงมาเป็น 8 บาท 50 สตางค์นะครับ และถ้าองค์กรของเพื่อนๆนะครับ หักแบบนี้มานะครับ ทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆก็ไปคำนวณเอาเองนะครับ ว่าจะมีรายได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมยอมรับนะครับว่าตอนนี้ผมยังมีรายได้แผนโบนัส Twin Network ยังไม่เยอะนะครับ แต่จินตนาการนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจนี้นะครับ อีก 10 ปีนะครับ ผมเห็นบางคนนะครับ ขึ้นตำแหน่ง President ครับ รับรายได้แผนโบนัส Twin Network ครับ เดือนละ100,000 บาท เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมล่ะครับ ทำธุรกิจนี้นะครับ ผมขอบอกไว้เลยครับว่า เงิน ที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ มากกว่าฝากแบงค์แน่นอนครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำมัน แบบเหนื่อยสุดๆนะครับ แล้วก็จะสบายชั่วโคตรได้แน่นอนครับ โอเค ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นแผน MDP Twin Network นะครับ แผน MDP Twin Network นะครับ ก็จะขึ้นยากกว่าแผน Bonus Balance Team นะครับ ปัจจุบันผมก็มีซ้าย 72 ขวา 67 นะครับ ก็ ยังอีกยาวไกลนะครับ ผมก็เลยไปโฟกัส แผน Bonus Balance Team กันก่อนนะครับ ของตรงนี้ ก็จะเป็นโบนัส Twin Network สำหรับเดือนนี้ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่งต้นเดือนเองนะครับผมก็เลยยังไม่มีแผนโบนัส Twin Network นะครับ อ่านตรงนี้เลยนะครับข้อมูลนี้เกิดจากการคำนวณโดยการประมาณ การจากข้อมูลส่วนที่เป็น 425 PV แรกของการสั่งซื้อสินค้าเท่านั้นเห็นไหมครับเขาจะหัก 425 คะแนนแรกนะครับมาเป็น แผนโบนัส Twin Network นั่นเองครับซึ่งจะแปลงเป็นมา8บาท50 สตางค์นะครับคิดง่ายๆนะก็คือเขาเอา 2% คูณ 425 คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เราสามารถคลิกไปดูศูนย์ธุรกิจอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองไปคลิกดูศูนย์ที่ 4 ดีกว่านะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ธุรกิจของผมนะครับ เห็นไหมครับสีทองมันก็จะดักคะแนนนะครับซ้าย 22,179 คะแนนขวา 443 คะแนนแล้วเรามาดูคนที่ไม่เห็นโอกาสนะครับปิดเป็นสีเขียวนะครับก็คือสมัครสมาชิก เห็นไหมครับเขาไม่มีคะแนนเลยสักคะแนนเลยครับเพราะว่า เขานะครับ ยังไม่เห็นโอกาสนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปตรงที่ข้อมูลส่วนตัวอีกรอบนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ย password ของบริษัทเนี่ย ที่ให้มาเหมือนกันทุกคนนี้ก็คือ94ตัวนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเปลี่ยน password รหัสผ่านได้เลยนะครับก็คือคลิกเข้ามาตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับเราคลิกตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่รหัส ผ่านเดิมใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใหม่อีกครั้งเราคลิกโอเคแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ ก็ วิธีการเช็คผังองค์กรแล้วก็วิธีการเช็ครายได้นะครับ ผมก็แนะนำมาอย่างค่อนข้างละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้จากผมในค่ำคืนนี้มากๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังสงสัยแผนการตลาดแบบไหนนะครับก็สามารถติดต่อกับผมโดยตรงได้ที่เบอร์ 0844621414 นะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่ 1 ของทีม Elite SSC ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ